พี่จิว
จิวไง
พี่จิว
จิววางได้
ธรรมดาไม่ต้อง
เอาชัวร์เอาชัวร์ดีกว่าไหม
ไม่ต้องกรีดไม่ต้องกรีดไอ้เหี้ยพี่มาทุกวันไอ้สัตว์ top form ช่วงเนี้ย
เอาชัวร์ถ้าเอาชัวร์ยิงพังยิงคันนี้ให้พังแล้วเราไปตัดระเบิด เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลา
ก็แล้วแต่ไงก็จะ
ได้ได้เก็บไข่ไว้ไข่บ้านมันดีกว่า
เก็บไข่เก็บไข่ดีกว่า
ใครปืน
ก็ก็ยิงสิก็ยิงสิ
ใครปืนกระสุนแบบเหลือๆหรือว่ากระสุนไม่แพงอ่ะจัดเลย
พี่เอามีดฟันดิ
เออ เตะเลยแม่ง
เออ
มีดฟันดิ มีดจ้วง
ลุมลุมเตะเอาก็ได้มีดจ้วงก็ได้
มีดจ้วงเหรออ่ะอ่าอ่ะเอาไงอ่ะ
ไม่โดนวะ
มีมีดนะอ่ะผมฟันไม่ได้อ่ะอะอะไรวะนั่งฟันไม่ได้เหรอต้องยืนฟัน
ตรงนี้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  มุมนี้มุมนี้มันสูงมันสูง อยู่อยู่มุมอยู่มุมต่ำกว่ารถเออฟันจะโดนโดนไหมเออเออเออก้มลงหน่อย
อ่า โอ้ไอ้เหี้ยชีวิตที่แสนอนาถกระสุนมันแพงอ่ะเนาะไอ้เหี้ยเข้าใจแหม่
อุ้ยเอาพี่ฟิว
เอ้าไอ้กัส
อย่างเจ็ดสิบห้าเลยเหรอไม่
ตายดิเหรอ
ตายเลย
เป็นไรกัน
โอ้ยเออ
กูยิงแม่งแล้วนะแม็กหนึ่ง
กัสรถคว่ำเก็บของมาให้ด้วยดิ
แม็กหนึ่ง
ได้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 อะไรวะเนี่ย
อุ้ย
อุ้ยไอ้
ขอโทษ
ตำรวจจัดเลย
แม่งเอ้ย
ไป
จิวไม่รู้ จิวขอโทษ
น้อง
ทำไมกันทำไมกัน
จิวขอโทษ จิวไม่รู้ว่ามันพังเร็วขนาดนี้
มันมันมันควันดำๆเลยพี่
เออใครรอดอยู่วะ
พี่พี่ไม่ทันเห็น
ใครยังรอดอยู่
ขอโทษ
รอดรอด
เดี๋ยววิ่งลงไปเฝ้าให้เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งลงไปเฝ้าให้ขอโทษขอโทษขอโทษไม่รู้
นาเรียมายิงผมตายแล้วอยู่ที่รถ
คานาเรีย
อยู่ที่รถ
คาเรียอยู่ที่รถเรา
ของเต็ม
โอ้โหแล้วแม่งจังหวะอีกแล้วขอโทษ
เอาไงวัยรุ่น
อ่ะผมกำลังเกิดเกิดแล้ววิ่งไปอยู่พี่
แตกกันกี่คนวะน่ะ
โอ้ยแล้วคานาเรียแม่ง
ตาย
ไปเอาของมา
สวย
สวย
นิวเราไม่ช่วย
ไอ้โอ้โหและแยมโลเจ็บปะเจ็บใช่ไหม
เจ็บดิแต่ว่าไม่มาก
พันได้ไหมดูแลตัวเองไปก่อนแล้วเดี๋ยวค้ำแตกครับ
แตกใช่ไหม
แตกหมดเลยสองคน
มีพี่มีใครมีใครอยู่บ้านมั่ง เดี๋ยวเตรียมตัวเปิดประตูให้ผม
แยมโลเดี๋ยวพี่ลงไปช่วยเดี๋ยวพี่ไปเก็บศพด้วย
ได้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 
โอ้ขอโทษไอ้เหี้ย
หนูไม่รู้
เคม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 ของพี่ไปด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเรา
เคมเคม
ค่อยไป
ของผมไปด้วย
แล้วเดี๋ยวไปเอาไปเอา
เออเออเอออย่าปล่อยให้มันเคม
เราไปไอ้นี่
มันเค็มแล้ว
กันที่บ้าน
เค็มแล้ว
ไม่ต้องห่วงที่รักเขาเคลมไปหมดแล้ว ตายปุ๊บเขาวิ่งเคลมเลย
ไอ้หลิวอยู่ไอ้หลิวยังรอดใช่ไหมหลิว
ตายหาแล้วพี่
อ๋อโอเคงั้นเตรียมโลฝากโคบแป๊บโอเคขอโทษขอโทษขอโทษจริงๆ ไม่เคยยิงรถเลย
ไอ้หลิวมึงเคม
ยิงครั้งแรกอยากจะช่วย
เคมไปแล้วคานาเรียแม่งล่อมึงนี่นะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยเพิ่งโม้ได้แป๊บเดียวกูหงออีกแล้ว
อ๋ออ๋อ
ปืน ปืนเต็มเลย
ขอโทษเหี้ยซึมทั้งวันอีกแล้วกู
เต็มเลย
มันมันบั๊กจุดเกิดที่เก่าให้กูเปล่าวะทำไมกูเกิดที่เดิมเลยวะแม่ง
แป๊บแป๊บนึงนะพี่ฟิว
รีบๆเลยเดี๋ยวแม่งมาเก็บปืนมายิงกู
เออรีบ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 อยู่รีบอยู่
มาร์คสิบแปดนี่อย่างห่วงเลยไอ้
รีบอยู่จ้า
อยู
เหี้ย่
มาสิบแปด
ใต้เจ็ดแล้วใต้ใต้นำเจ็ดแล้ว
มาสิบแปดแล้วก็ไอในกระเป๋านั่นแหละขอแค่นั้นแหละ
ผมไม่คิดว่ามันจะพังเร็วขนาดนั้นผมก็แบบพี่เดี๋ยวพี่ยิงแม็กนึงเดี๋ยวพี่ยิงแม็กนึงผมก็งง
พี่ฟิวผมลงรถไม่ได้ว่ะ
ไฟพี่จะยิง
รอแป๊บหนึ่ง
ผมก็ช่วยไอ้เหี้ยเพราะผมแม็กสามแม็ก
จะกะกะ เออกะยิงหยอดให้แบบว่าไฟมันลุกก่อนไงแล้วถอย
โอ้
รอซะ
กูว่าแคนาเรียแม่งหัวเราะอะ
แล้วกูก็กดแบบเมาส์ค้างเลยสัตว์
กูว่าแคนาเรียแม่งนั่งหัวเราะได้แล้วกูไปทำเชี่ยอะไร
สัตว์ กูเพิ่งยิงแม่งกลางอากาศโชว์ไปกูตายเพราะกูยิงรถมึงระเบิดเนี่ยนะไอ้เหี้ยทุเรศ
โอเคเข้าใหม่พี่
โอ้แล้วแล้วตะกี้นั่งนั่งมานั่ง
ชิบหายเลยว่ะ
search ศพเพื่อนมานั่ง search ศพเราอ่ะเพลินเลยมันนึกว่าตายกันหมดแล้วไง
เพลินเลยเพลินเลยไอ้สัตว์เพลินเจอกู
อ๋อไอ้ควายนะ
ยังเหลือกูยังเหลือกูอยู่
เอ้ยแล้วเอ้ยผมอะศพตรงนั้นนะผมผมขอ